ทำไมมีเลขเบิ้ลในเบอร์เยอะๆแล้วมันไม่ดีครับแล้วมันไม่ดีเพราะอะไรอยากรู้ดูคลิปนี้ครับถ้ามีเลขเบิ้ลในเบอร์เยอะๆเนี่ยเอาจริงๆจะพูดว่าไม่ดีก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องดูว่าเลขเบิ้ลนั้นน่ะเป็นเลขเบิ้ลแบบไหนเช่นเบิ้ลด้วยเลขมงคลไว้ห้าห้าห้า สี่สี่สี่หรือเปล่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีครับแต่หากเบิ้ลซ้ำเยอะเกินเนี่ยมันก็สมมติมีเลขสี่เยอะๆก็อาจจะแปลในทางที่ว่าพูดมากพูดเยอะก็ได้ถ้ามีเลขห้าเยอะเกินบางทีก็ทำให้คิดเยอะคิดมากหรือเชื่องช้าก็ได้ก็เลยไม่ได้หมายความว่าการมีเลขเบิ้ลนั้นจะเป็นความหมายดีซะทั้งหมดเสียทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลขเบิ้ลแล้วเป็นไม่มงคลด้วยนี่สิเช่นศูนย์รัวรัวรัวหลายๆตัวอาจจะทำให้คนนั้นเป็นคนปลีกวิเวกเก็บตัวนะครับหรือมีเลขแปดเบิ้ลหลายๆตัวอาจจะทำให้เขาเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงก็ได้จริงๆแล้วเราก็ดูหยาบๆก่อนว่าหนึ่งมันอยู่ในเกณฑ์มงคลหรือไม่มงคลแต่ถามว่ามีซ้ำๆแล้วบอกว่าไม่ดีเลยก็พูดขนาดนั้นไม่ได้เพียงแต่มันจะทำให้ความหมายนั้นเนี่ยยิ่งเน้นยิ่งรุนแรงถ้ายิ่งเป็นความหมายลบก็ยิ่งรุนแรงเข้าไปอีกการมีเลขเบิ้ลซ้ำๆเยอะๆก็อาจจะต้องดูความตั้งใจของคนใช้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ